กรัมนะครับ
ขยับเข้าไปโอ้โหวันนี้ครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาฤทธิเดชก่อนเลย ไม่กลัวเลยครับ ชนะได้ก็ดังระเบิดเลยครับเพราะว่าฤทธิเดชนี่ก็ประเภทยอดมวยเหมือนกัน วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยนะครับฤทธิเดชครับเจอกับคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่กว่าครับ
ออกแบบละเอียดอ้าวแตกซะแล้วครับ หางคิ้วด้านขวาของแอนดรูนะครับ นี่ครับเข้าไปเจอฤทธิเดชเนี่ยเข้าหลวมไม่ได้นะครับ พิษสงรอบตัวครับ
บริเวณปลายหางคิ้วเลยครับ แข้งซ้ายอัดเข้าไป โอ้โหวงในก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้ครับ แอนดรูมิลเลอร์ ขยับไปครับวางแข้งซ้ายเจอแข้งขวาโต้คืน ฝีมือไม่ธรรมดาครับนักมวยจากสกอตแลนด์รายนี้ ปะทะกับฤทธิเดชได้ขนาดนี้ถือว่าโอ้โห ทำการบ้านมาดีเลยครับ
ชกยากครับเจอฤทธิเดช
โอ้โหศอกครับแม่โดนเต็มๆแตกไหม
เอา แล้วครับ เอาครับเอาครับโดนเหมือนกันครับ
แตกเลยครับคุณเชื้อชายครับเอาเลือดคืนเลยครับบริเวณหางคิ้วขวามีเลือดมาแล้วครับฤทธิเดช โอ้นานๆจะเห็นทีครับฤทธิเดชโดนอาวุธคู่ต่อสู้แตกครับ ตอนนี้ถือว่าเสมอกันแล้วละครับ ได้แผลแตกคนละแผล ไปพี่หมอครับพี่หมอคณิตครับขึ้นมาดูหน่อย
แม่นิดเดียวครับ สบายสบายครับ
อ้าวถึงคิวอีกคนหนึ่งครับ
ข้างเดียวกันเลยครับ ข้างเดียวกันเลยครับ
โอ้โหสนุกเลยครับยกแรกครับแตกกันทั้งคู่ แข่งสายสาดเข้าไปครับและแอนดรูมิลเลอร์ก็สวนทันที จะเกี่ยวไม่ล้มครับ
เอาครับ แอนโดลุยได้แล้วครับ
โอ้โหรัวอาวุธใส่กันแหลกแล้วครับ ขยับไป โอ้โหเข้าไปนี่โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆครับนานๆทีครับจะเจอคู่ต่อสู้ที่เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อครับฤทธิเดช วันนี้แอนดรูมิลเลอร์คือคนนั้นครับ สู้กันแบบไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลย ภูพันธ์วงในครับ ดูการไล่แขนดูการสอดแขน
ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากครับแอนดรูมิลเลอร์ นักสู้จากสกอตแลนด์นะครับ โอ้โหเจอศอกของฤทธิเดช ฤทธิเดชก็ออกไม่พร่ำเพรื่อนะครับแม่ ต้องระวังครับให้น้ำของทีมงานคนไทยพี่เลี้ยงไทยนี่แม่
อย่างก็เล่นสงกรานต์กันเลยครับ
คู่ท้ายก็เป็นลานสเก็ตแล้วครับเข้ามุมแดงเข้ามุมน้ำเงิน
โอ้โหแววตามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆครับแอนดรูมิลเลอร์ ดูการไล่แขนสอดแขนครับไม่มีใครยอมใครเลยครับ หาจังหวะในการออกอาวุธ แข่งซ้ายไป
มาเตะซ้ายสับซ้ายครับฤทธิเดช แอนดูจะวิ่งเข้าไปมันจะคว้าคอคิดผิดนะครับ ต้องมีลูกน้ำก่อนครับนี่ครับลูกฤทธิเดช
โอ้โห แม่ด้านล่างเห็นแวบๆครับเพื่อนซิ่งครับสิทธิศักดิ์ครับวันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงด้วย แย็บแรกเตะครับ ชิงกันแล้วครับซ้ายกับขวา ใครจะแม่นกว่ากัน
แม่ดักเสียบดักกระทุ้งนี่วงในนี่หายห่วงครับฤทธิเดชครับ โอ้แอนดูนี่แม่ รอบแรกนี่โดนไปกระจับไป2ทีผมว่าพลังงานคงจะหายไปเยอะพอสมควรนะครับ
เริ่มจะหลอกต่อยแล้วนะครับฤทธิเดชครับอาศัยจังหวะแบบนี้ครับ อ้าวลื่นอีกแล้วโอ้โห แตะมือครับไปกันต่อครับ แม่อยากจะเอาคืนเลยครับแอนดรูมิลเลอร์
มวยจังหวะ2รอดักรอเสียบครับฤทธิเดช เดินก็ได้ถอยก็ดีครับดูครับ ไปตามสถานการณ์ครับแอนดูเดินแกก็ถอยนะครับคอยตั้งเสียบตั้งโต้
ถือว่าเป็นมวยที่ปรับสถานการณ์การต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมเลยครับฤทธิเดชครับ จากรับเป็นรุกจากรุกเป็นรับครับ ไปที่พับนอกอีก นี่ครับกระทุงเอา โอ้ยิ่งฮึดเลยครับดูแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับซ้ายยัน แต่ว่าตอนนี้เป็นนกรู้แล้วครับโอ้โห
โอ้ย แม่เขี่ยขาหน้าแล้วโถมเข้าไปจากขวาคอแทงซ้ายเลยครับฤทธิเดช สวยงามมากครับลูกนี้ลูกฝึกเลยนะครับ
พอจับทางได้นี่อะไรมันก็เริ่มจะคล่องคอมันเริ่มจะง่ายขึ้นเลยครับ
แม่แอนดูนี่เจอมวยขวาต่อยดีแต่ว่าเจอมวยซ้ายอย่างฤทธิเดชนี่ทำท่าจะไปไม่เป็นครับ นี่ครับลูกจุกจิกด้วยนะครับ
อ้าว อาจารย์พิสิทธิ์ก็บอกอย่าไปอยู่ใกล้เชือกมากครับ เข้าไป ต้องเร่งทำอย่างเดียวเลยครับแอนดรูมิลเลอร์พลิกมา ทำอะไรไม่ได้ครับ แข้งซ้าย โอ้ถ้าจับทางได้แล้วอะไรก็หยุดไม่อยู่เลยครับฤทธิเดช
นี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ครับ หวานใจของเอนดรูนะครับ ก็เอาใจช่วยแหละครับด้านบน
โอ้โห
โอ้ยดูครับ เริ่มจากคิดช้าทำช้าแล้วครับ
แต่ใจยังสู้เลยครับนักมวยจากสกอตแลนด์ แต่พออย่างว่านะครับอะไรมันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ เริ่มจะลื่นไหลเลยครับฤทธิเดช
คุมเกมไม่ได้เลยครับ นี่ครับรอจังหวะ2แบบนี้ครับ ค่อยๆเชื่อฉกค่อยๆเลือกค่อยๆจิ้มครับ โอ้โหเตะซ้ายแต่ละเม็ด
ต้องชมหัวใจนักสู้ของแอนดรูมิลเลอร์ด้วยนะครับไม่ยอมแพ้ครับ เดินเข้าหาตลอด จะนำจะตามจะอย่างไรก็ช่างครับ จะโยนเข่าครับยังติด โอ้พลิกมาครับเป็นฝ่ายกลับมาได้เปรียบซะงั้นครับฤทธิเดชลูกนี้ โอ้เข้าไปเจอซ้ายอีก พอจะออกอาวุธก็รวบไว้เลยครับ แห่เริ่มจะอึดอัดนะครับแอนดรูมิลเลอร์ ไม่ค่อยได้ดังใจ นี่ครับผลักออกไปแล้วก็วางซ้ายเบาๆครับเพราะมันอยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับ
เตะซ้ายแทงซ้ายถีบซ้ายครับ
ก็แค่แทงให้เห็นแค่นั้นแหละครับไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย เป็นของฤทธิเดชไดมอนด์98ครับ เอาชนะคะแนนแอนดรูมิลเลอร์จากสกอตแลนด์ไปได้อย่างสนุกจริงๆ